ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ เพราะว่า พ่อเป่าผมไม่เอาพ่อไม่ได้เป่าเมื่อกี้
เมื่อกี้พ่อเป่าให้
โอ๊ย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 
พ่อสงสารพี่ปายพี่ปายเขาป้าแนนเขาไม่ได้มาด้วยเราก็เป่าให้เขาได้เพราะว่าพ่อไม่พ่อเป่าผมให้เขาก็ไม่ได้หรอก ไม่ไม่เราเราเป็นพ่อแม่ลูกกันเราก็เป่าผมให้คนอื่นได้เราช่วยคนอื่นเขาได้ เวลาเขาผมเขายาวมากถ้าพี่ปาพี่ปายเป่าเองไม่ได้ทำไง
อย่างนี้ถ้าเกิดป้าแนนป้อนข้าวอาบน้ำให้มียาพี่ไปเขาก็ร้องไห้มั่งอะสิเพราะว่า
ใช่ไหมคะ
พี่ไปเขาเป็นลูกป้าแนนอะ
ใช่ไหมแต่พ่อรักมียาพ่อรักมียามากกว่าพี่ปายอยู่แล้ว
ฮะ ทำยังไงอะ ถ้าเกิดป้าถ้าเกิดพี่ไปร้องไห้ป้าแนนก็เลี้ยงมียาไม่ได้เลยนะ
อืม พ่อรักมียามาก
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห
มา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 